คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเราสามารถยืดอายุเซลล์ของเราให้แข็งแรงและดูอ่อนกว่าวัยได้ค่ะแต่ว่าเราต้องหันมาใส่ใจดูแลกิจวัตรประจำวันของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายการพักผ่อนหรือการทำจิตใจให้สงบและผ่อนคลายนั่นเองนะคะอันนี้แหละค่ะถือเป็นหัวใจหลักของการที่มีสุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะแล้วเขาว่ากันว่านะคะมนุษย์เราเนี่ยนะคะสามารถมีอายุได้มากเกินกว่าร้อยปีแบบอย่างมีสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะดังนั้นนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญถึงสองท่านด้วยกันนะคะท่านแรกนะคะเป็นเจ้าของหนังสือนะคะอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีทำไมจะทำให้ไม่ได้นะคะซึ่งท่านผู้นี้ก็คือนายแพทย์เฉกธนะสิรินั่นเองนะคะและอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นคุณยายนะคะอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะคะแต่ยังสดใสและแข็งแรงมากๆเลยนะคะคุณยายอ่อนศรีโขมพัตรค่ะซึ่งเป็นคุณแม่ดีเด่นแห่งชาติด้วยนะคะวันนี้จะมาพูดคุยกับเราในรายการค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
โหวันนี้ดีใจมากเลยนะคะเป็นแฟนคลับคุณหมอมานานแล้วนะคะได้ถือโอกาสมาสัมภาษณ์คุณหมอนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยคงต้องถามนะคะว่าจริงหรือเปล่าคะว่ามนุษย์เราเนี่ยสามารถอายุยืนได้ถึงหนึ่งร้อยปีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ
อ่า อ๋อ ครับ เป็นความจริงครับเขาได้มีการศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วน
ค่ะ
ทางวิทยาศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
ว่าถ้าเราดูแลร่างกายของเราให้ดี
ค่ะ
เซลล์ชีวิตในร่างกายเนี่ยถัวเฉลี่ยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ร้อยเดียวฮะร้อยสิบปี
แบบสุขภาพดีกระฉับกระเฉงแบบ
แบบแบบสุขภาพดีอะไรต่างๆทุกอย่างไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะมีความสุขมีความอะไรต่างถึงร้อยสิบปี
ค่ะ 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 อืม
ทีนี้ ในฐานะที่ผมเป็นแพทย์และผมศึกษาเรื่องนี้แล้วผมต้องทำตัวเป็นหนูทดลองอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะทดลองปฏิบัติตัวดูแลตัวเองเนี่ย ให้ถึงร้อยยี่สิบปี
งั้นเดี๋ยวเรียนถามคุณหมอดีกว่าว่าตอนนี้คุณหมอ อายุแปดสิบเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบแปดปีกับเก้าเดือนครับ
แต่ต้องขอบอกว่านะคะคุณหมอเนี่ยดูกระฉับกระเฉงนะคะแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยแล้วก็เสียงดังกังวานดูแล้วเป็นคนที่มีพลังและมีความสดชื่นมากๆมีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพยังไงคะ
ข้อสำคัญที่สุด จะต้องไม่มีโรคในตัวเลยเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าจะต้องตรวจร่างกายนะฮะอย่างละเอียดหมด
ค่ะ
อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งข้อสำคัญที่สุด
ค่ะ คืออะไรบ้างอะคะ
น้ำหนักก็ส่วนสูง
ค่ะ
ผู้หญิง สูงเป็นเซนติเมตร
ค่ะ
ให้เอาร้อยสิบลบ
อืม
คุณสูงร้อยหกสิบ
ค่ะ
คุณจะเกินห้าสิบกิโล ผู้ชายเอาร้อยลบครับ
ค่ะ
ผมรักษาน้ำหนักกระส่วนสูงเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่หลายเกือบหกสิบปีมาเพราะงั้นกางเกงอะไรต่างๆผมเนี่ย
ค่ะ
ไม่เคยไปเปลี่ยนอะไรเลยไม่ต้องเปลี่ยนไซส์เห็นไหมผมใส่กางเกงนี่นี่เห็นไหมยิน
ไม่ต้องเปลี่ยนไซส์เลย นี่แต่งตัววัยรุ่นซะด้วยนะคะโปรดสังเกตนะคะกระฉับกระเฉงมากเลยนะคะ
วัยรุ่นด้วยใช่ไหม ดู นะฮะ เนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะงั้นถ้าเราดูแลน้ำหนักกับส่วนสูงอย่างนี้ดีนะ
ค่ะ ค่ะ
จะทำยังไงก็ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ
เพราะออกกำลังกายสม่ำเสมอนี่หัวใจ
เป็นยังไงอะคะ
แข็งแรงหัวใจแข็งแรงหลอดเลือดก็แข็งแรงเพราะงั้นไอ้ที่ เป็นเส้นโลหิตแตกอะไรอะไรต่างไม่มี
งั้นมาเจาะลึกดีกว่านะคะว่า
อ่า
คุณหมอออกกำลังกายยังไงบ้างเห็นบอกออกกำลังกายค่อนข้างหนักมากเหมือนกัน
อ่า ผมอยู่บ้านนอก
ค่ะ
ย้ายเข้ามากรุงเทพพับผมมาเป็นสมาชิกสปอร์ตครับ
ค่ะ
ที่สปอร์ตครับเนี่ยสมัยก่อนยังยังไม่ค่อยมีนะไอ้จ็อกกิ้งจ็อกเกอร์อ่ะ แต่มีสระว่ายน้ำผมก็ว่ายน้ำไง
ค่ะ
แล้วต่อมาผมไปฝึกวิปัสสนากรรมฐาน
ค่ะ
เวลาผมวิ่งผมก็วิ่งจงกรมไง
อืมก็คือออกกำลัง
เข้าใจไหม เวลาว่ายน้ำผมก็ว่ายน้ำจงกรมไงทั้งร่างกายทั้งจิตใจด้วยเข้าใจใช่ไหม
กายด้วย และเจริญสติด้วย ค่ะ ค่ะ
ภาวนาไปด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น ไม่มีโรค ไม่มีโรค
อืม
แข็งแรง นะฮะ
แล้วคุณหมอออกกำลังกายทุกวันเลยไหมคะ
อย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งต้องห้าวันสี่ห้าวัน
ห้าวันสี่ห้าวันแล้วประมาณกี่นาทีอะคะ
อย่างน้อยๆครึ่งชั่วโมง
อ๋อครึ่งชั่วโมง
นะฮะ ครึ่งชั่วโมงโดยไม่หยุด
ค่ะ
ทำอย่างนี้ ทีนี้พอเราออกกำลังกายคนออกกำลังกายเนี่ย มันก็เจริญอาหาร
อืม
ตรงนี้ สำคัญมาก
ค่ะ
ต้องระวังรู้จะกินอาหารยังไง
คุณหมอรับประทานอะไรบ้างอะคะถึงแข็งแรงจัง
ผมกินพืชกินผัก กินผลไม้
อืม
มนุษย์เป็นสัตว์กินพืชครับดันไปกินเนื้อนมไข่ล้นเกินจึงตายมากเกิดโรค
ค่ะ อืม เกิดโรค ดังนั้นหัวใจหลักของคุณหมอก็คือ
เข้าใจไหม กินผักกินผลไม้ให้มาก
มากๆแล้วก็พวกสมุนไพร
ผลไม้หวานหวานกินน้อยหน่อยเดี๋ยวน้ำตาลสูง
ค่ะ อืมค่ะ
เข้าใจนะผลไม้ผมกินอย่างนี้จริงๆ
นอกจากการที่เคล็ดลับจากที่อาจารย์บอกนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการที่เรางดเนื้อสัตว์นะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องของการเจริญสตินะคะการออกกำลังกายในเรื่องของเทคนิคในการดื่มน้ำเนี่ยเขาบอกว่ามีส่งผลต่อสุขภาพเหมือนกัน้
อ่า โอ น้ำถือเป็นอาหารที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในร่างกายเราเนี่ย
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำ สามสิบเนี่ยเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นกระดูกเป็นเอ็นเพราะงั้นน้ำเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิต
และอาจารย์มีเทคนิคในการ ดื่มน้ำยังไงแล้วก็เลือกคุณภาพน้ำยังไงคะ
นี่ผมจะ ผมจะเล่าให้ฟังผมมาเป็นผู้อำนวยการสำนักอนามัยที่กทม
ค่ะ
คุณหมอพีรยศก็เป็นผู้อำนวยการเขาอยู่ทำงานร่วมอยู่กับผมในสำนัก
ค่ะ
ในกรมอนามัยของกทมเนี่ย เขาเป็นผู้อำนวยการกองโรคเอดส์
อืมค่ะ
เขาก็ติดต่อกับบริษัท น้ำเอ็มเร็ท เขาใช้น้ำ ปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทเนี่ย
อืมค่ะ
เอาไปทดลอง
ค่ะ
คือทดลองรักษาคน ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะที่เป็นเอดส์
ค่ะ
กลุ่มนี้ ให้ดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ท
ค่ะ
และอีกกลุ่มหนึ่งให้ดื่มน้ำธรรมดาปรากฏว่าไอ้คน ดื่ม น้ำเอ็มเร็ทที่ปรับโมเลกุลเนี่ยมีอาการต่างๆเนี่ยมันมันดีกว่าไอ้คนดื่มน้ำธรรมดาเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่ามันมีส่วน
ดีขึ้น
ที่จะ
อืม
ช่วยนะ
อ
ในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอนามัย
ืม ค่ะ
ของคน เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็ไปศึกษาก็ไปทดลองนะพบว่าไง
ค่ะ
พบว่า ในตัวเราเนี่ยมันมีเม็ดเลือด
อืมค่ะ
เม็ดเลือดเนี่ยมันจะนำเอาสารอาหารไปเลี้ยง
ค่ะ
ธรรมดาเม็ดเลือดปกติแล้วเนี่ยมันมักจะกอดกันเป็น
อ๋อมันจะแบบติดกันแน่นๆเป็นเหนียวๆใช่ไหมคะอาจารย์
ติดติดกันอ่า พอโดนน้ำไอ้เอ็มเร็ทที่ปรับโมเลกุลไปแล้วเนี่ยมันก็มันแตกกระจายเพราะฉะนั้นหืมายถึงว่ามันก็นำเอา
อ ม
อาหาร ไปเลี้ยงเซลล์ได้รวดเร็วเข้าใจไหมมันก็สดชื่นสุขภาพอนามัยมันก็มันก็ดี
อ๋อ อื ม ก็ดีขึ้น
นะฮะดีกว่าว่าดื่มน้ำธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาทั่วไปและทุกวันนี้คุณหมอดูแลสุขภาพด้วยการเลือกดื่มน้ำปรับโมเลกุลใช่ไหมคะ
ใช่ครับทุกวันนี้ผมดื่มน้ำปรับโมเลกุลที่ผลิตจากเทคโนโลยีที่นักวิทยาศาสตร์รัสเซียนะ
ค่ะ
ที่เขาทำเลียนแบบ น้ำพุธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วเขาก็ให้ชื่อว่าเอ็มเล็ตเป็นคือว่า เขาไปปรับทำให้คลื่นความถี่ต่ำ ปรับโครงสร้างโมเลกุลของน้ำ
ค่ะ
น้ำดื่มธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้มีคุณสมบัติเหมือนน้ำพุ
อื ม
ธรรมชาติ
อ
ที่คอืเคซัส
ม
แล้วก็ที่บ้านผมผมก็ดื่มเมื่อลูกหลานอะไรต่างๆทุกอย่างดื่มน้ำนี่ทุกคนมีสุขภาพดีแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ แข็งแรง ค่ะฟังอย่างนี้แล้วนะคะโหวันนี้ได้เคล็ดลับจากหมอนะคะทำให้เรารู้สึกได้ว่าสังขารของเรานี่นะคะเราหยุดมันไม่ได้จริงๆเลยนะคะแต่ว่าเราชะลอได้นะคะด้วยหัวใจหลักก็คือในเรื่องของอาหารในเรื่องของอากาศในเรื่องของการออกกำลังกายรวมไปถึงการที่ทำจิตใจให้มีสติแล้วก็
อืม ถูก
มีสมาธิแล้วก็มีธรรมะในหัวใจและที่สำคัญเรื่องของการดื่มน้ำนะคะซึ่งจะช่วยในทำให้เซลล์ต่างๆของเราเนี่ยสำคัญด้วยคุณภาพน้ำนี่ก็สำคัญ
อ่า ใช่
นะคะ
อันนี้จำเป็นมากเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในร่างกายเป็นน้ำ
ค่ะ เนี่ยค่ะง่ายๆแค่นี้เองก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ปราศจากจากโรคภัยนะคะและยังมีอีกหนึ่งแขกรับเชิญนะคะซึ่งเป็นคุณยายนะคะแล้วก็เพิ่งได้รับรางวัลมาคุณแม่ดีเด่นแห่งชาตินะคะคุณยายมีอายุ
นะ
เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะแต่ยังมีความสดใสแล้วก็มีความอ่อนกว่าวัยนะและที่สำคัญความจำดีมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราเรียนเชิญคุณยายอ่อนศรีโขมพัตรค่ะ
สนับสนุนโดย เครื่องปรับโมเลกุลน้ำ เอ็มเร็ท โทร ศูนย์ สอง แปด หก สอง สอง หก แปด แปด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มเร็ท ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ค่ะและตอนนี้คุณยายอ่อนศรีนั่งอยู่กับเราตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณยายคะค่ะต้องเรียนถามคุณยายตอนนี้คุณยายอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วใช่ไหมคะ
สวัสดี เก้าสิบเอ็ดปีเต็ม
แต่คุณยายดูแข็งแรงสดใสมากๆเลยนะคะคุณยายได้รับรางวัลเป็นคุณแม่ดีเด่นแห่งชาติด้วยเมื่อ
เมื่อปีห้าสอง
เมื่อห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสองใช่ไหมคะค่ะแล้วคุณยายมีเคล็ดลับดูแลสุขภาพตัวเองยังไงคะให้ดูสดใสขนาดนี้
หลังจากที่เกษียณแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ ไม่ค่อยชอบอยู่บ้านชอบเที่ยว
ค่ะ
แล้วไปออกกำลัง
วัยเก้าสิบเอ็ดเนี่ยออกกำลังกายยังไงคะ
คือปกติเนี่ยจะนอนเร็วแล้วตื่นเช้าตีสามตีสี่ตื่นละ
ค่ะ ค่ะ
ตื่นแล้วก็มาอุ่นกับข้าวกับปลา
ค่ะ
ตีห้าออกเดินพยายามเดินให้ได้นับพันเก้า
ค่ะ
พอได้ พันเก้าก็เข้าบ้าน
ก็ออกกำลังกายทุกวันแล้วนอกจากนี้เนี่ยเรื่องอาหารการกินเนี่ยคุณยายดูแลตัวเองพิเศษยังไงบ้าง
อาหารการกินเนี่ยคือว่าจะคุมอาหารห้า ห้าหมู่เป็นผักเป็นอะไรพวกนี้นะฮะข้าวนิดหน่อยแล้วผักเป็นหลักใหญ่แล้วก็ปลา
อืม ปลา
ปลา
อ๋อเน้นการผัก
หมูเห็ดเป็ดไก่พยายามตัดหมดเลย
ถามนิดนึงนะคะเก้าสิบเอ็ดแล้วนะคะมีปัญหาสุขภาพอะไรเปล่าคะ
สุขภาพเหรอฮะ
ค่ะ
สุขภาพตอนนี้ตา
อืม
จอประสาทตาเสื่อมหมอบอกจอประสาทตาผ่าตัดไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่า ต้องเจาะเอาเอาเลือดออก
ค่ะ
เดือนครึ่งเจาะเดือนครึ่งเจาะทุก
ค่ะ
แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วไม่ต้องเจาะแล้ว
ไม่ต้องเจาะแล้ว
เพราะดื่มน้ำนี่มากดื่มน้ำเอ็มเร็ทเนี่ยมาก
เอ๊ะ
ดื่มทุกวัน
คือน้ำปรับโมเลกุลนี่เหรอคะ
ใช่ใช่
แล้วช่วยเหรอคะแล้วการมองทำให้ดีขึ้นเหรอคะ
ก็ เราเราล้างตาด้วยน้ำนี่ไงฮะ
ค่ะ
แล้วดื่มด้วย
ค่ะ
มันก็มีประโยชน์มาก
เอ่อทราบมาว่าคุณยายมีปัญหาเรื่องของเบาหวานนะคะแต่ก่อนแต่ก่อนนะคะแต่คุณยายไม่ยอมทานยาเลย ใช้วิธีการรับประทานอาหารเนี่ยแล้วไปตรวจอีกทีเบาหวานหายเลยตรงนี้ดูแลยังไงคะ
ใช่ ใช่ไปพอหมอบอกว่าเป็นเบาหวานใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ทานเลยยาที่หมอให้ กลับไปบ้านเนี่ย ที่บ้านมันเป็นสวนใช่ไหม เอาผักผักสดๆนะ จานเริ่มเลยน้ำพริกถ้วยข้าวนิดหนึ่งสามเดือน มาหาหมอหมอป้าทำยังไงแล้วอ่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงไม่มีแล้วอะไรอ่ะจนบัดนี้ยี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
จนบัดนี้ไม่มีเลย
ก็ใช้วิธีการเลือกรับประทานอาหารที่ดีแล้วก็เลือกดื่มน้ำปรับโมเลกุลช่วยประกอบกันไปใช่ไหมคะถามนิดนึงค่ะคุณยายรู้จักน้ำปรับโมเลกุลยังไงบ้างคะ
อ่ารู้จักจากน้องน้องสะใภ้ที่อยู่ทางใต้เขาซื้อมาจากโน่นจากภูเก็ต
ค่ะ
แล้วก็ก็เล่าให้ฟังว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ สั่งเลย สั่งเครื่องมากรุงเทพเลย
อืมเป็นคนรักสุขภาพอยากทดลอง
แล้วก็ดื่มทุกวัน ตาก็ไม่ต้องไปผ่าตัดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ มันมันมีความสุขมันสดชื่นอะไร
อ๋อ คือรู้สึกกระฉับกระเฉงสดชื่นหลังจากที่เราได้ดื่มน้ำ
ใช่ใช่ใช่
มีพลังมากขึ้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเลยใช่ไหมคะ
หายาก
หายาก <laughs> โอ้โห ดีจังเลยนะคะ แล้วคนในบ้าน คุณยายได้แบ่งแบ่งปันเคล็ดลับดีๆอย่างนี้ให้กับคนในบ้านหรือเปล่า อย่างคนในบ้านอาจจะมีสุขภาพที่อย่างภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ให้ให้น้องสาวเนี่ยเขาก็ปฏิบัติอยู่แล้วก็ทานเป็นประจำเหมือนกัน
มี ค่ะ เหรอคะ มีเขามีปัญหาสุขภาพอะไรเหรอคะ
เขากรามค้างแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาดื่มดื่มมากๆเลย มันก็หาย
อืม
แล้วก็ไม่เป็นจนบัดนี้แต่ก่อนหลานเนี่ยตัวเล็กๆนะอายุสักอายุกี่ขวบอะสี่ขวบ
ค่ะ
เป็นภูมิแพ้เป็นบ่อยที่สุดเลย
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้พอดื่มน้ำนี้มากๆแล้วมันจะค่อยๆหายไป
อืม ก็สุขภาพดีขึ้น เรื่องอาการภูมิแพ้นี้ก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับจนเป็นปกติแล้ว
ใช่
โอ้ ก็เรียกได้ว่าเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการเลือกดื่มน้ำที่มีคุณภาพนะคะ โห ได้คุยกับคุณยายนะคะ และได้คุยกับคุณหมอเฉกนะคะ ได้เคล็ดลับในการดูแลสุขภาพมากมายเลยนะคะ คุณหมอและคุณยายนะคะ คราวนี้ทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆนะคะ เป็นกิจกรรมดีๆ เป็นคาราวานบุญค่ะ โครงการร่วมแบ่งปันรักปันสุขภาพดีกับ สิบ ปี เอ็มเร็ท ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งโครงการนี้จะนำน้ำปรับโมเลกุลเนี่ยไปบริจาคตามวัดต่างๆนะคะ แล้วก็ตามมูลนิธินะคะ
โครงการนี้ผมว่ายิ่งดีนะฮะสำหรับผู้ที่อยากจะมีอายุยืนยาวมีความสุข
ค่ะ
การร่วมทำบุญการสร้างบุญสร้างกุศล แบ่งปันไอ้ส่วนเกินของเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ให้กับผู้อื่นอันนี้ทำให้จิตใจเราสบาย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทำให้ เราจะมีอายุยืนยาวแล้วก็มีความสุขนะนะในการที่เราแบ่งปันความรักนะฮะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
อะไรที่ดีๆนี่ก็อยากให้คนอื่นเขา
อืม ค่ะ
ได้รับอันนั้นด้วย
เหมือนเรายิ่งให้แล้วเรายิ่งได้รับ เราให้สุขภาพดีๆเราก็จะมีสุขภาพที่ดีคืนกลับมา
ครับอันนี้อันนี้ดีมากครับ
ซึ่งคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะคะ สามารถโทรไปได้นะคะ สอบถามที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด หก สอง สอง หก แปด แปด ย้ำอีกทีนะคะ ศูนย์ สอง แปด หก สอง สอง หก แปด แปด ค่ะ และพิเศษในวันนี้นะคะ สำหรับ ห้าสิบ สายแรกที่โทรเข้ามานะคะ เรามีของขวัญพิเศษมอบให้กับ ห้าสิบ สายแรกที่โทรเข้ามาตามเบอร์ข้างล่างนี้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีหนังสือนะคะ จากคุณหมอเฉกธนสิริ หนังสืออายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีทำไมจะทำให้ไม่ได้นะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสุขภาพอยากดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็อายุยืนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี แจกให้ฟรีๆเลยค่ะ จำนวน ห้าสิบ เล่มสำหรับผู้ที่โทรเข้ามานะคะ โห วันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ได้พูดคุยกับคุณหมอเฉกนะคะ แล้วก็คุณยายนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมารายการของเรามาพูดคุยกันถึงเคล็ดลับการอยู่อย่างไรให้ได้สุขภาพดีแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเลย ทำไมจะทำให้ไม่ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องปรับโมเลกุลน้ำ เอ็มเร็ท โทร ศูนย์ สอง แป หกสอง สองหกแปดแปด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มเร็ท ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช